สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้พี่จะพูดถึงไอเทมถาวรนะครับผมสำหรับสายฟรีห้ามพลาดเลยเกี่ยวกับกิจกรรม LUNA นะครับผมญาญ่านั่นเองก็คือ collab นะมีทั้งตัวละครใหม่ skin ปืนใหม่ skin รถ โอ้โห มากมายเลยนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ดูว่าเฮ้ยพี่ทำไมมีแค่หนึ่งเพชรครับไม่ต้องแปลกใจไปนะครับพี่ไปสุ่มปืนหมามานะครับผมบล็อกบล็อกนะครับผมเออก็เหลือหนึ่งเพชรนะเออแต่สนุกมากเลยก็ไปดูคลิปนู้นได้นะครับผมโอเคได้ด้วยนะ โอเคสำหรับคนที่ top up นะครับผมก็จะได้ทางหน้าของชิบะนะครับผมแล้วก็ท่าทางแล้วก็กล่องดวงใจนะครับผมเป็นรูปชิบะยืนคาบกระดูกอยู่เนาะโอเคและสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆนะครับผมขอแนะนำแอปแบบนี้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยแจกบัตรทรูมันนี่แบบฟรีๆนะครับผมขอแนะนำเลยเอาละครับผมสำหรับคนที่อยากได้เพชรฟรีๆแบบนี้นะครับผมนี่เลยเพชรเด้งเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับห้าร้อยเพชรหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆไปเติมเกมนะครับผมพี่มีแอปดีๆมานำเสนอนะครับเติมเกมแบบฟรีๆเลยนะครับผมนี่เลย แอปแอปนี้เลย Happy Dummy นะเป็นเกมเก็บ coin นะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างและสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็บอกเลยมี coin แจกฟรีด้วยนะครับเป็นเกมเก็บ coin สะสม coin ตัวนี้นะครับ เอาไปใช้แลกบัตร True Money ไปเติมเกมหรือเติมเงินเข้ามือถือครับมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสามารถหา coin ได้จากตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมมาสำหรับคนที่สนใจนะครับกดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับผมและใส่โค้ดตัวนี้มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับผมรับเลยห้าร้อย coin นะครับใส่ตามนี้เลยโค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับผมเออก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมใส่เข้าไปเลยได้ไปเลยห้าร้อย coin นะครับผมโอเค ก็เก็บ coin ไปเรื่อยนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะแลกบัตร True Money ได้ยังไงครับเมื่อ coin ครบกำหนดแล้วนะครับให้เรากดไปตรงสีเหลืองข้างล่างนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปเลยมันจะเด้งเข้ามานะครับเป็นสามโหมดนะครับผมสามอย่าง อันแรกเติมเงินนะครับอันที่สองแลกบัตร True Money นะครับผมโอเคอันแรกนะครับผมเติมเงินเข้ามือถือนี่เลยเป็นค่าโทรหักเติมเงินเติมเกมได้เลยนะครับผมหักเติมเกมได้เลยสองนี่นะครับแลกบัตร True Money เอาบัตร True Money นะครับผมไปเติมในแอปของ Garena นะครับหรือเว็บ Garena ได้เลยนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยเติมเกมแบบฟรีๆต้องแอปนี้เลยครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับเกี่ยวกับกิจกรรม LUNA นะครับผมก็คือพี่ญาญ่ามา collab นะครับผมรับตัวละครฟรีด้วยนะโอเคแถมยังมี skin โปร skin ปืนของต่างๆเลยเกี่ยวกับการเก็บโทเค็นนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม จะอธิบายวันและเวลาแบบละเอียดเลยนะครับผมอ่ะมาดูกันก่อนเลยนะครับผมนี่เลย อันนี้คือกิจกรรมแรกนะ นี่เลย Free Fire นะครับ collab ญาญ่านะครับผมก็คือพี่ญาญ่านั่นเองนะครับ ยี่สิบสอง ตุลารับตัวละครฟรียกเซิร์ฟด้วย เป็นไง รับฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับผมซึ่งตัวละครนี้มีความสามารถก็โหดเหมือนกัน น่าจะเป็น passive ติดตัวนะครับ ไม่ใช่ passive กดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับผมมากิจกรรมฟรีนะครับ ปลดปล่อย LUNA พร้อมล่าไอเทมอ๋อ Shadow โคตรเอา โคตรได้ โคตรโดนนะครับผม บอกเลยอย่างเอาอย่างเอาอย่างเอา แต่รู้สึกว่าใส่อักษรตรงพร้อมมีมอม้านี่น่าจะเป็นสีขาวนะครับผมจะเป็น ช่างช่างสังเกตเหลือเกินช่างมันวันที่สิบสี่นะครับผมจะเป็นกิจกรรมทางด้านของ ลงเล่นนะครับผมแปดเกมนะครับผมรับทางด้านของ skin นกครับของพี่มาร์ค เอ พี นะครับผมแล้วก็ไอ้ skin นกกับ skin รถนะครับผมก็คือน่าจะเป็นวันเดียวกันนะครับผมแล้วก็วันที่สิบห้านะครับยาวถึงยี่สิบเจ็ดก็จะมีกิจกรรมทางด้านของของของฟรีหมดเลยนะครับถ้าพูดแล้วไม่เข้าใจเดี๋ยวเรากดไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับดู login รับไปเลยนะครับผมตัวละคร LUNA นะครับผมก็คือเป็นตัวละครไทยตัวแรกนะครับความสามารถของมันคือเมื่อใช้นะครับผมก็คือจะมีเพิ่มอัตราการยิงนะครับผมแล้วก็เมื่อยิงโดนศัตรูก็ทำให้เคลื่อนที่เร็วด้วยนะครับผมกับตัวละครตัวนี้นะเป็นตัวละครที่พี่ญาญ่าเป็นต้นแบบนะครับผมแต่ก็คือ ยังไงเดีย ก็คือเป็นตัวละครแจกฟรีที่ดีด้วยนะครับผมก็ต้องรอดูนะครับผมว่า skill มันจะโหดแค่ไหนนะโอเคต่อไปนะครับผมทางด้านของคลังแสงนะจะเป็นการเก็บโทเค็นนะครับผมไอไอเทมที่ดีที่สุดนะครับผมก็น่าจะเป็นทางด้านของ skin ปืน Dragon นะครับผมตัวนี้เลยก็จะเป็นทางด้านของบูย่าด้วยนะบูย่านี่คือคนที่ส่งการแข่งขันนะครับบูย่านะครับผมก็คือส่งไปอ่าส่ง skin ปืนไปนะครับผมก็คืออันไหนสวยเขาก็จะเอามาแจกแบบนี้เลยเห็นปะเอออันนี้ของใครไม่รู้นะพี่ก็ไม่รู้ของใครนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้เลยก็มีตัวเพชรนะครับสิบห้าโทเค็นได้ปืนสองเพชรไอ้สอง สอง สอง cover นะครับนี่เลยภารกิจคลังแสง LUNA นะครับผมก็เป็นการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเริ่มวันที่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับเที่ยงคืนสามารถเก็บได้เลยนะครับผมนี่เลย ก็วันละ เจ็ดถึงแปด โทเค็นนะครับผมก็เอามาแลกปืนแลกตั๋วแลกอะไรก็ว่ากันไปอันนี้แหละมาแล้วนะครับผมก็คือ ลงเล่นจัดอันดับนะแปดเกมรับไปเลยนะครับ skin นกนะครับผมก็คือ เป็นของพี่มาร์ค เอ พี นะครับผมโอ้โหโคตรได้โคตรโดนดูดิอย่างสวย อันนี้พี่มาร์คออกแบบนะ สวยนะ พี่มาร์คก็จะพูดแบบไหนนะครับผมก็ skin นกตัวนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นการออกแบบของพี่มาร์ค เอ พี นะครับผมโอ้โหบอกเลย สวยมาก ดูดิมีสายฟ้าแบบเอฟเฟกต์แบบโหได้ คือพี่เป็นคนชอบเหลืองดำเลยนะพี่มาร์คออกแบบมาโหโคตรเอา โคตรได้อะเออชอบเลยนี่คือแบบผ่านเลยอะแบบดีเลยนะครับผมส่วน skin รถนะครับผมก็ลงเล่นคาร์แลนด์กดไลค์คาร์แลนด์นะครับผมประมาณนี้เนาะก็ได้ไปเลยฟรีๆนะครับผมกิจกรรมเริ่มวันที่ สิบสี่ สิบห้าเนี่ยแหละก็คือเริ่มตั้งแต่ สิบสี่ สิบห้า ยาวไปเลยนะครับจนถึง ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวฮาโลวีนอีกนะโอ้โหเยอะแยะมากมายเนาะโอ้โห skin รถดูดิโอ้โหโคตรได้โคตรโดนดูดิอย่างสวยอย่างได้อย่างโดนเห็นปะสวยจริงอะไรจริงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอ้โหดูดิโคตรเอาโคตรเอานะครับผมบอกเลยโคตรเอานะครับผม skin รถก็สวยนี่ก็คือชนะเลิศเหมือนกันนะประกวดนะครับผมอ่ะต่อไปนักสำรวจนะครับผมวิ่งประมาณอ่าเท่าไหร่เนี่ยหน่วยสิบร้อยพันห้าพันนะครับประมาณ ห้าพัน เมตรนะครับผมโอ้โหได้ไปเลยนะครับผมกล่องทางด้านของกล่องดวงใจนะเหมือนรูปเต็นท์นะเต็นท์แบบเหมือนนักรบกรีกกรีกนิดนึงนะครับผมก็สวยดีก็โอเคนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมเป็นทางด้านของหน้ากากตัวนี้เลยมีเลเวลด้วยเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามนะครับผมดูดิ <coughs> เป็นเหมือนเสือนะครับผมโอ้โหดูดิซ่อนหมวกซ่อนหน้ากากนะครับผมตัวนี้นะโอ้โหกิจกรรมยาวๆของฟรีตลอดเลยอย่างเยอะอย่างเยอะเยอะจริงอะไรจริงนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมโอ้โหดูดิโคตรได้อะสวยด้วยก็คือเป็นกิจกรรมที่แบบถือว่าโอเคเลยนะครับผมตัวนี้นะหน้ากากตัวนี้นะครับผมเริ่มวันที่ สิบสี่ สิบห้า เหมือนกันนะครับผมโอเคสิบแปดอ่าวันที่ สิบห้า ก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อก็มานะครับผมลง login ครบห้าวันนะครับผมรับไปเลยบัตรเปลี่ยนชื่อหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี่เลยลงเล่นห้าเกมนะครับผมได้ระเบิดโคตรสวยสวยจริงไรจริงดูด้วยดูด้วยตุ้มโอ้โหแบบโคตรสวยสวยจริงนะดูดิสวยปะระเบิดโอ้โหแบบโคตรเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างไฟสีแดงแล้วก็แบบสีฟ้าโอ้โหแบบโคตรเวอร์อ่ะโคตรได้โคตรโดนอ่ะตุ้มแบบโคตรสวยสวยสายระเบิดห้ามพลาดนะครับผมบอกเลยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมลงเล่นห้าเกมรับไปเลยนะครับผมทางด้านของ skin ระเบิดนะครับผมตัวนี้เนาะกับกิจกรรมปลดล็อก LUNA พร้อมรายไอเทมนะครับผมก็เป็นการเก็บโทเค็นส่วนทางด้านของรถบอร์ดชุดนะครับกระเป๋ามีดเบิร์ดอะไรอย่างนี้ก็ต้องรอดูนะว่าจะมาในรูปแบบไหนส่วนตัวละครตัวนี้รับฟรีด้วยนะ LUNA นะครับรับฟรีๆไปเลยนะครับผมเออประมาณนี้เลยนะครับผมตัวละครตัวนี้คืออ่ายิงอ่าเมื่อเมื่อเพิ่มอัตราการยิงนะครับแล้วเมื่อเรายิงโดนศัตรูจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยเออไม่ธรรมดานะตัวนี้นะครับผมโอ้โหบอกเลยโคตรเอาโคตรได้โคตรโดนไอ้สายแบบยิงไกลๆงัดหัวเนี่ย ชอบเลยล่ะพี่ว่าชอบเลยล่ะประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมกับกิจกรรม Luna นะครับผม ก็คือเป็นการ collab กับพี่ญาญ่าด้วยและเป็นตัวละครไทยตัวแรกด้วยนะครับผมที่เข้ามาอยู่ในเกมเนาะก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ